ก็สวัสดีนะครับนักเรียนชั้นม.4 ทุกๆ คนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ ไปทำแบบทดสอบก่อนเรียนนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เป็นหน่วยการเรียนรู้สุดท้ายนะครับของเทอมนี้นะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะครับ เรื่องอิทธิพลของสื่อโฆษณาเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อการบริโภคนะครับ ครับสำหรับอิทธิพลของสื่อโฆษณาเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อการเลือกบริโภคนะครับ จะมีอยู่ 3 หัวข้อใหญ่ ๆ ก็คือ 1นะครับการโฆษณานะครับ2นะครับข้อควรปฏิบัติในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการ3นะครับสื่อโฆษณาเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อการเลือกบริโภคนะครับ ครับสำหรับอิทธิพลของสื่อโฆษณาเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อการบริโภคนะครับการโฆษณานะครับเป็นกลวิธีที่จูงใจผู้บริโภคนะครับให้เลือกซื้อสินค้า ผู้บริโภคทุกคนนะครับจึงควรรู้หลักการโฆษณาวิธีปฏิบัติในการเลือกซื้อสินค้าและบริการ รวมทั้งนะครับข้อปฏิบัติหากผู้บริโภคถูกละเมิดสิทธิ เพื่อจะได้เป็นแนวทางในการบริโภคอย่างฉลาดนะครับและปลอดภัย การโฆษณานะครับ การโฆษณานะครับหมายถึงการกระทำไม่ว่าวิธีใด ๆนะครับ เพื่อให้ประชาชนเห็น หรือรับทราบข้อความเพื่อประโยชน์ในการค้า สื่อโฆษณาคือ เครื่องมือที่มีหน้าที่นะครับนำพาข่าวสารที่ผู้โฆษณาต้องการให้ผู้บริโภคได้รับความรู้ และเกิดความต้องการในสินค้านะครับ สื่อโฆษณาที่นิยมใช้โดยทั่วไป เช่น หนังสือพิมพ์ นิตยสาร วิทยุ โทรทัศน์นะครับ แล้วก็ตามสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับ เนื่องจากเป็นสื่อที่เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคได้จำนวนมากนะครับวัตถุประสงค์ของการโฆษณานะครับ1นะครับแนะนำสินค้าหรือบริการให้เป็นที่รู้จักแพร่หลาย และส่งเสริมการขายสินค้านั้นนะครับ2นะครับเพื่อให้ทราบข่าวสารเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการนั้น ว่ามีการพัฒนาไปอย่างไรนะครับ3นะครับเพื่อชักจูงให้เกิดความต้องการใช้สินค้านั้น ต่อไปนะครับ สื่อโฆษณาเกี่ยวกับสุขภาพเพื่อการเลือกบริโภคนะครับ1นะครับกลุ่มเป้าหมายในการโฆษณา1นะครับกลุ่มผู้บริโภคตามเศรษฐกิจและสังคม2นะครับกลุ่มผู้บริโภคตามด้านจิตวิทยาและสังคม3นะครับกลุ่มผู้บริโภคที่ใช้สินค้านั้นเป็นประจำนะครับ2นะครับกลไกของการโฆษณาชักจูง การโฆษณาเป็นการกระตุ้นความต้องการ ซึ่งมนุษย์มีความต้องการไม่สิ้นสุด การโฆษณาเป็นการป้อนข้อมูลนะครับ และการโฆษณาเป็นการกระตุ้นให้ยอมรับผ่านกลุ่มต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ การวิเคราะห์สื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์สุขภาพ ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต และมีวัตถุประสงค์การใช้เพื่อสุขภาพอนามัยนะครับ 3.1 นะครับผลิตภัณฑ์อาหาร 3.2 ผลิตภัณฑ์ยา 3.3 ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง 3.4 ผลิตภัณฑ์วัตถุอันตรายที่ใช้ในบ้านเรือน 3.5 นะครับผลิตภัณฑ์เครื่องมือแพทย์ 3.6 นะครับผลิตภัณฑ์วัสดุเสพติดนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีวิเคราะห์สื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ ข้อที่1นะครับฉลากนะครับต้องมีข้อมูลที่แสดงรายละเอียดชัดเจน2นะครับลักษณะอาหารต้องมีสีรูปร่างคงเดิมไม่เปลี่ยนแปลงสภาพ3นะครับ สภาพภาชนะบรรจุนะครับต้องอยู่ในสภาพที่ดีไม่ชำรุดหรือเก่านะครับ4นะครับการเก็บรักษาของร้านค้าต้องเก็บอยู่ในที่ที่สะอาดและไม่ทำให้ผลิตภัณฑ์เสื่อมคุณภาพ5นะครับลักษณะของผู้ขายต้องมีความน่าเชื่อถือนะครับ ตัวอย่างนะครับสำหรับตัวอย่างโฆษณาเกินจริงนะครับดูในรูปนะครับอาหารเสริมนะครับเขาบอกไว้ว่านะครับ สกัดจากพืชพันธุ์ธรรมชาตินานาชนิดนะครับและมีส่วนช่วยรักษาโรคเบาหวานนะครับอันนี้คือโฆษณาเกินจริงนะครับอีกอันหนึ่งนะครับเป็นวิตามินนะครับ ยืนยันจากผู้ป่วยมะเร็งตับนะครับว่ากินแล้วนะหายภายใน3เดือนนะครับอันนี้ก็คือโฆษณาที่เกินจริงนะครับเราควรจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็พิจารณาเอาเองนะครับ ต่อไปนะครับการวิเคราะห์สื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์ยานะครับตัวแรกนะครับยาแผนโบราณนะครับผลิตในประเทศนะครับเลขทะเบียนตลับยานะครับก็คือ G นะครับจะมีตัว G ตามด้วยลำดับที่นะครับแล้วก็ทับด้วยพศที่ผลิตนะครับต่อไปนะครับยาแผนโบราณนำเข้านะครับนำเข้าหรือสั่งเข้านะครับมาในประเทศก็คือตัว K นะครับตามด้วยลำดับที่แล้วก็ทับด้วยพศนะครับ ต่อไปนะครับสุดท้ายยาแผนปัจจุบันนะครับผลิตในประเทศที่มีตัวยาออกฤทธิ์เพียงตัวเดียวนะครับเลขทะเบียนนะครับตลับยาก็คือ 1A นะครับตามด้วยลำดับที่แล้วก็ทับด้วยพศนะครับตัวอย่างนะครับโฆษณาที่เกินจริงของยานะครับรักษาโรคได้108อย่างนะครับเป็นยาอายุวัฒนะนะครับอันนี้ก็น่าเชื่อถือนะครับต่อไปนะครับโสมนะครับบำรุงร่างกายประกอบนะครับของโสมเกาหลีนะครับแก้การเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับอันนี้คือการโฆษณาเกินจริงนะครับ ต่อไปนะครับ การวิเคราะห์นะครับสื่อโฆษณาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับการโฆษณาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับที่ควรระมัดระวังมีลักษณะดังนี้นะครับ1นะครับการโฆษณาที่กล่าวอ้างสรรพคุณเกินความเป็นเครื่องสำอางนะครับ2นะครับการโฆษณาที่อ้างอิงผลจากการทดลองในห้องปฏิบัติการนะครับแต่ไม่ได้บอกเงื่อนไขและปัจจัยต่างๆนะครับ3นะครับการโฆษณาที่กำหนดระยะเวลาในการได้รับผลในการใช้เครื่องสำอางมักอ้างว่าเป็นผลจากการศึกษาวิจัยหรือการสำรวจผลจากผู้ใช้ทั้งจากต่างประเทศและจากในประเทศนะครับ4นะครับการโฆษณาของคลินิกนะครับเสริมความงามที่โอ้อวดนะครับเกินความจริงนะครับ ตัวอย่างนะครับโฆษณาเกินจริงเป็นยังไงครับครีมบำรุงผิวนะครับผ่านการทดสอบนะครับจากสถาบันนะครับว่าไม่แพ้ไม่ระคายเคืองแม้นผิวที่บอบบางนะครับอันนี้ก็คือโฆษณาที่เกินจริงนะครับ ครับต่อไปครับ วิธีนะครับวิเคราะห์สื่อโฆษณาเครื่องมือแพทย์นะครับ การเลือกซื้อเครื่องมือแพทย์นะครับ ควรปฏิบัติดังนี้1นะครับอ่านข้อมูลบนสลากนะครับ ผลิตภัณฑ์โดยไม่หลงเชื่อคำโฆษณาของผู้ขายเพียงอย่างเดียวนะครับ หากข้อมูลไม่ตรงนะครับ ก็ไม่ควรซื้อนะครับ2นะครับตรวจสอบเลขที่ใบอนุญาตโฆษณานะครับสำหรับเครื่องมือแพทย์ในสื่อโฆษณานะครับนะจะมี คอละครังนะครับพอพานจุดนะครับด้วยตามด้วยเลขที่แล้วก็ทับปีนะครับ ทับด้วยปีพศนะครับ หากไม่พบก็ไม่ควรซื้อนะครับ ครับต่อไปนะครับการซื้อเครื่องมือนะครับกายภาพบำบัดต้องตรวจดูเลขที่ที่แจ้งรายละเอียดเครื่องมือแพทย์บนฉลากด้วยนะครับสำหรับตัวอย่างนะครับการโฆษณาเกินจริงนะครับคอนแทคเลนส์นะครับแฟชั่น ดวงตาดูกลมโตนะครับจนใครๆต้องมองตาเป็นประกายแวววาวนะ ตาหวานสวยใสนะครับเปลี่ยนสีตาให้โดดเด่นสะดุดใจนะครับอันนี้ก็คือโฆษณาที่เกินจริงนะครับไม่มี เลขนะครับเลขกำกับไว้นะครับ ต่อไปนะครับข้อควรปฏิบัติในการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการนะครับ1นะครับตรวจดูฉลากนะครับของสินค้าเพื่อเป็นข้อมูลในการเปรียบเทียบสินค้าแต่ละบริษัทก่อนตัดสินใจ2นะครับสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าหรือบริการจากผู้ขายหรือผู้ที่เคยใช้สินค้านั้น3นะครับศึกษาเงื่อนไขข้อจำกัดของสินค้าวิธีการใช้ การเก็บรักษาคำเตือนข้อควรระวัง เพื่อให้ใช้สินค้าได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับ4นะครับศึกษาเงื่อนไขรายละเอียดของตัวสินค้าเนื่องจากการโฆษณามักจะอวดอ้างสรรพคุณ เสนอแต่ข้อดีนะครับและเงื่อนไขที่เป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคข้อเสียนะครับมักจะไม่กล่าวถึงเราจึงอาจจำเป็นต้องศึกษาเพิ่มเติมนะครับ5นะครับตรวจสอบคุณภาพนะครับและปริมาณของสินค้าว่าเป็นจริงตามที่ระบุไว้ตามที่ฉลากของสินค้าหรือไม่ เพื่อให้ได้สินค้าที่มีคุณภาพและเป็นธรรมนะครับ ครับสำหรับหน่วยการเรียนที่4นะครับหน่วยการเรียนสุดท้ายของภาคเรียนนี้ก็ได้จบไปแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับเข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะครับเป็นการเก็บคะแนนนะครับหน่วยสุดท้ายแล้วนะครับ แล้วก็ฝากไปยังนักเรียนนะครับที่ ส่งงานยังไม่ครบนะครับ Mind Mapping ทั้ง4หน่วยนะครับก็เคลียร์งานตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคาบนี้นะครับครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนครับขอบคุณและสวัสดีครับ